การเร่งเดินหน้าโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้ากว่า สิบ สายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ นอกจากจะเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศในการเป็นปีแห่งการลงทุนแล้ว รัฐบาลยังหมายมั่นปั้นมือให้เป็นการวางโครงข่ายคมนาคมเพื่อประชาชนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอีกด้วย ซึ่งปัจจุบันมีโครงการรถไฟฟ้าที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง และมีความคืบหน้าเป็นรูปเป็นร่างอย่างเห็นได้ชัด คือโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย บางซื่อท่าพระที่ดำเนินการโดยการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย ซึ่งมีเส้นทางตัดผ่านถนนจรัญสนิทวงศ์เกือบตลอดทั้งสาย และมาบรรจบกับสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย ช่วงหัวลำโพงบางแค ที่บริเวณแยกท่าพระ โดยประชาชนต่างมองว่าโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายในเส้นทางดังกล่าว สามารถตอบโจทย์ของการแก้ปัญหาการจราจร ในบริเวณย่านถนนจรัญสนิทวงศ์ได้ และทำให้ประชาชนที่พักอาศัยอยู่ในชุมชน ตลอดทั้งเส้นทาง ได้รับประโยชน์ทั้งด้านการเดินทาง และด้านเศรษฐกิจเมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จ
ข้างล่างมันติดมากรถอ่ะเราพอมีรถไฟฟ้าเรายังแบ่งไปกันได้มันก็โอเค
อาจจะใช้เวลาน้อยหน่อยในการเดินทางแบบปกติโดยใช้รถเมล์อย่างเงี้ยค่ะ
ก็พูดถึงถ้าสร้างเสร็จก็ดีนะคะ การจราจรก็ จะไม่ติดขัดอะค่ะ จะสะดวกมากขึ้นเยอะเลย
อีกหนึ่งโครงการที่มีความคืบหน้าอย่างเห็นได้ชัด คือโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้ม บางซื่อรังสิต ที่ดำเนินการโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย โดยมีเส้นทางที่เริ่มจากศูนย์กลางสถานีบางซื่อ แถวถนนเทิดดำริ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีแดงอ่อน และแอร์พอร์ตลิงก์ จากนั้นมุ่งหน้าเข้าสู่สถานีจตุจักร และตัดเข้าถนนวิภาวดีรังสิต และทอดยาวไปสิ้นสุดที่สถานีธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต ซึ่งตลอดแนวเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้ม โดยเฉพาะย่านดอนเมืองที่มีชุมชนอยู่เป็นจำนวนมาก ประกอบกับมีท่าอากาศยานดอนเมือง ที่นับวันยิ่งมีผู้ใช้บริการเพิ่มมากขึ้น เมื่อการก่อสร้างรถไฟฟ้าแล้วเสร็จ ประชาชนในย่านนี้มองว่าจะได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ รวมถึงได้สะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ระหว่างที่มีการก่อสร้างรถไฟฟ้าให้ภาครัฐช่วยดูแล
น่าจะเป็นเรื่องถนนตรงก่อสร้างมากกว่าเพราะว่าคือบางทีถนนตอนแรกมันก็ไม่ค่อยดีมากอยู่แล้วแต่ว่าพอก่อสร้างเนี่ยก็จะมีรถใหญ่เข้ามาอย่างเงี้ยคือถนนก็จะแบบเหมือนเป็นล้อพวกรถใหญ่เข้ามามันก็จะแบบเวลารถขับมอไซค์ขับเนี้ยมันจะลำบากครับมันจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
อยากให้รัฐบาลช่วยมีมีนโยบายในการขยายระบบขนส่งมวลชนไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าหรือว่า รถเมล์สายต่างๆก็ตามอยากให้ขยายไปในพื้นที่แถบชานเมืองแถบ จังหวัดปริมณฑลให้มากกว่านี้ด้วยครับ
ปัจจุบันรัฐบาลเร่งรัดโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าทุกโครงการที่มีกว่า สิบ สาย ให้เดินหน้าและเห็นเป็นรูปธรรมภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยเฉพาะโครงการที่ยังไม่มีการประกวดราคา อย่างสายสีส้ม ศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรี รัฐบาลกำชับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย ให้เดินหน้าประกวดราคาให้แล้วเสร็จภายในปีนี้ รวมถึงสายอื่นๆที่คอรอมอจะทยอยพิจารณาและอนุมัติตามลำดับซึ่งทั้งหมดนี้คือการเร่งรัดจากรัฐบาล เพื่อให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์จากโครงข่ายระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนให้เร็วที่สุด รวมทั้งรองรับความต้องการเป็นผู้นำด้านการคมนาคมในภูมิภาคอาเซียนด้วย